บ้านทรงไทยหลังใหญ่ อายุเกือบร้อยปี ทำจากไม้สักทั้งหลัง ตั้งตระหง่านอยู่ภายในรั้วคอนกรีตแน่นหนา ซึ่งช่วยบดบังสายตาจากบุคคลภายนอกได้เป็นอย่างดี จนทำให้ผู้ที่เข้ามาภายในบริเวณบ้านหลังนี้ ต่างรู้สึกราวกับหลุดไปอยู่อีกโลกหนึ่ง ใครจะนึกว่าท่ามกลางกระแสโลกยุคปัจจุบันที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว ตึกรามบ้านช่องและสิ่งปลูกสร้างสมัยใหม่ก็เข้ามาแทนที่ แต่สถานที่หนึ่งซึ่งถูกเรียกกันว่าเรือนภัทรวรางแห่งนี้ยังมั่นคงและอยู่มาได้จนถึงปัจจุบัน นั่นคงเป็นเพราะได้รับการดูแลเอาใจใส่จากผู้เป็นเจ้าของ ซึ่งสืบเชื้อสายมาจากตระกูลผู้ดีเก่าแก่ จากรุ่นสู่รุ่นจนมาถึงทุกวันนี้ ชวันกร หรือขิม เด็กสาวอายุ สิบแปด ปี ยืนมองบ้านทรงไทยที่ตั้งตระหง่านอยู่ตรงหน้า ด้วยความสนอกสนใจเป็นพิเศษ ถึงแม้จะมีรูปลักษณ์ภายนอกที่ดูโบราณคร่ำครึ แต่กลับไม่ทรุดโทรมสักนิด ซึ่งนั่นแปลว่าเจ้าของบ้านดูแลเป็นอย่างดี หนำซ้ำบริเวณรอบๆ ก็เต็มไปด้วยต้นไม้ใหญ่ที่ช่วยให้ความสงบร่มรื่น ซึ่งนั่นก็ยิ่งช่วยเพิ่มความเข้มขลังให้กับที่นี่เป็นอย่างมาก จนพานให้ตกตะลึงและรู้สึกขนลุกอย่างไรบอกไม่ถูก มัวแต่ดูนู่นดูนี่อยู่นั่นแหละ รีบเดินตามมาเร็วๆเข้า นงคราน หญิงวัยกลางคนดูลูกสาวคนเดียวที่เดินตามหลังเธอมาอย่างช้าๆ เพราะมัวแต่สนใจกับสิ่งรอบข้าง ตามประสาเด็กวัยกำลังอยากรู้อยากเห็น บ้านหลังนี้สวยจังเลยนะแม่ นี่ยายก็เคยทำงานที่นี่มาก่อนเหรอคะ ชวันกรละความสนใจจากสิ่งรอบข้าง และหันมาถามผู้เป็นแม่แทน ส่วนนงครานนั้นชะงักฝีเท้า ก่อนจะหันกลับมาหาลูกสาวคนเดียว และกล่าวด้วยสีหน้าจริงจัง ใช่ ยายแกเคยทำงานที่นี่มาก่อน ส่วนแม่มาทำงานที่นี่ต่อจากยาย เจ้านายตระกูลนี้มีบุญคุณกับเรามาก ถ้ามีโอกาสแกต้องตอบแทนบุญคุณของท่าน ไม่ว่าท่านจะให้ทำอะไร เราก็ต้องทำตามโดยไม่มีเงื่อนไขนะ ค่ะ ชวันกรรับคำผู้เป็นแม่ แม้จะยังรู้สึกสงสัยอยู่บ้าง ว่าตระกูลนี้มีบุญคุณกับครอบครัวของเธออย่างท่วมท้นเลยหรือ เธอถึงต้องทำตามใจคนในตระกูลนี้ทุกอย่าง โดยปราศจากเงื่อนไข นงครานเดินนำชวันกรไปยังห้องนั่งเล่นภายในตัวบ้าน ซึ่งเต็มไปด้วยเฟอร์นิเจอร์และของตกแต่งเก่าแก่ ถึงอย่างนั้นบางจุดก็ถูกตกแต่งแบบสมัยใหม่ จึงทำให้ความเก่าแก่และความร่วมสมัยสามารถผสมผสานเข้ากันได้อย่างลงตัว ซึ่งนั่นบ่งบอกถึงรสนิยมที่เป็นเลิศของผู้เป็นเจ้าของบ้านได้เป็นอย่างดี ก่อนที่นงครานจะพาลูกสาวเพียงคนเดียวทรุดตัวลงนั่งกับพื้นใกล้ๆกับโซฟา ซึ่งผู้เป็นเจ้านายทั้งสองนั่งอยู่ นี่คุณธนาและคุณจิตราท่านเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ นงครานเอ่ยกับชวันกรที่นั่งอยู่ข้างๆตน สวัสดีค่ะท่าน ชวันกรยกมือไหว้พลางกล่าวด้วยน้ำเสียงตื่นเต้น เพราะทั้งชายและหญิงคู่นี้ช่างดูสูงส่งสง่างามและน่าเกรงขาม นี่เธอเพิ่งจะเคยเห็นผู้ดีจริงๆก็วันนี้ ธนาและจิตรารับไหว้เด็กสาวอย่างใจดี ก่อนที่จิตราจะเริ่มถามไถ่เด็กสาวที่อยู่ตรงหน้าด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน ชื่ออะไรล่ะเราน่ะ ชื่อชวันกรค่ะ ชื่อเล่นขิมค่ะ ชื่อเพราะดีนะ ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว สิบแปดปีค่ะ ชวันกรตอบ แต่ยังไม่ทันที่จิตราจะถามอะไรต่อ ร่างงามระหงของใครบางคนก็ก้าวเข้ามาในห้องนั่งเล่นพอดิบพอดี อ้าวรัน มานั่งตรงนี้ก่อนสิ ธนาเอ่ยกับลูกสาวคนเดียวของตน ค่ะคุณพ่อ หญิงสาวรับคำ ก่อนจะทรุดตัวลงนั่งที่โซฟาเคียงข้างผู้เป็นพ่อ ซึ่งเสียงหวานของหญิงสาวทำให้ชวันกรอดไม่ได้ที่จะเงยหน้าขึ้นมาดูว่าผู้ที่เข้ามาใหม่เป็นใคร และเมื่อเห็นหญิงสาวเต็มตา เธอก็ต้องตกตะลึง เพราะใบหน้าของอีกคนนั้นสวยคมราวกับภาพวาดในจินตนาการ จมูกโด่งสวยรับกับริมฝีปากบาง ผมยาวสลวยงดงามดุจเส้นไหม ผิวพรรณก็ผุดผ่องเกลี้ยงเกลา แล้วไหนจะท่วงท่าที่ดูสง่างามนั่นอีก รันนลินรู้สึกไม่พอใจที่เห็นเด็กสาวเอาแต่จ้องเธอแทบไม่วางตา พลันคำถามผุดขึ้นมาในหัว เด็กสาวคนนี้เป็นใครกันนะ ทำไมถึงกล้าเสียมารยาทกับเธอถึงขนาดนี้ มีอะไรเหรอคะ คุณพ่อ คุณแม่ รันนลินถามผู้เป็นพ่อและแม่ พลางเบือนหน้าหลบสายตาของเด็กสาวที่นั่งพับเพียบอยู่ที่พื้น เมื่อชวันกรเห็นท่าทีเช่นนั้น เธอจึงนึกได้ว่าตนกำลังเสียมารยาท จึงรีบก้มหน้าด้วยความรวดเร็ว เมื่ออาทิตย์ก่อนคุณยายอนงเสีย แล้วขิมเองก็ไม่มีญาติพี่น้องที่ไหน ถ้าจะให้อยู่บ้านหลังเดิมคนเดียวก็คงไม่ปลอดภัย พ่อกับแม่ก็เลยให้ย้ายเข้ามาอยู่ที่นี่กับนงครานซะเลย ธนาหมายถึงอนง อดีตแม่นมของตน ซึ่งเป็นแม่แท้ๆของนงคราน โดยหลังจากที่นงครานเข้ามาทำงานแม่บ้านให้กับเรือนภัทรวรางได้พักใหญ่ๆ อนงก็ขอลาออก เพื่อกลับไปใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านเดิม ในอำเภอที่ห่างไกล พร้อมกับรับหน้าที่เลี้ยงดูหลานสาวคนเดียวอย่างชวันกร กระทั่งอนงเสียชีวิตลงด้วยโรคชรา เขาและภรรยาจึงรับเป็นเจ้าภาพในงานสวดอภิธรรมให้ทุกคืน อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ ปีนี้น้องอายุสิบแปดแล้ว น่าจะเป็นเพื่อนกับลูกได้อยู่นะ จิตราเอ่ยกับลูกสาวคนเดียวด้วยรอยยิ้ม แม้ชวันกรจะเป็นเพียงลูกสาวแม่บ้าน แต่เธอก็รู้สึกเอ็นดูเด็กสาวคนนี้อยู่ไม่น้อย แหม คุณแม่คะ ปีนี้รันอายุยี่สิบสามแล้วนะคะ จะให้มีเพื่อนเด็กกว่าตัวเองตั้งห้าปีได้ยังไง รันนลินกล่าวติดตลก แต่ภายในใจคิดว่าเธอและเด็กสาวคนนี้ อายุห่างกันมากเกินไป ไม่น่าจะพูดคุยกันรู้เรื่องสักเท่าไหร่นัก แถมเธอยังเป็นเจ้านายอีกด้วย การทำตัวสนิทสนมกับเด็กในบ้าน จึงไม่น่าจะใช่เรื่องที่เหมาะสมนัก งั้นนงว่าให้ขิมคอยดูแลคุณรันดีกว่าค่ะ ถ้าอยากให้ขิมทำอะไร คุณรันเรียกใช้ได้ตลอดเวลาเลยนะคะ นงครานเอ่ยด้วยความนอบน้อม เพราะเข้าใจความหมายที่แฝงอยู่ในคำพูดของรันนลินดี ขอบคุณค่ะนะนง รันนลินกล่าว พลางส่งยิ้มบางๆให้กับคำพูดของนงคราน เพราะเธอจำเป็นต้องกำราบผู้มาใหม่ ให้รู้จักที่ต่ำที่สูง ไม่เช่นนั้นคงจะอยู่ที่นี่ได้ยาก จริงอยู่ที่พ่อและแม่ของเธอค่อนข้างใจดี แต่เรื่องความเจ้ายศเจ้าอย่างนั้นไม่ธรรมดาเลย แล้วนี่นงพาขิมไปสมัครเรียนหรือยัง จิตราถามต่อ ยังเลยค่ะ น่าจะเป็นวันพรุ่งนี้ ถ้ามีอะไรขาดเหลือให้ฉันช่วยก็บอกได้เลยนะ ธนากล่าวจากใจจริง สำหรับเขาเมื่อชวันกรเข้ามาอาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้ ก็ถือว่าเป็นคนของที่นี่ด้วย เขาจึงมีหน้าที่ต้องคอยดูแลสารทุกข์สุขดิบให้ ขอบพระคุณค่ะท่าน นงครานกล่าว พลางยกมือไหว้ผู้เป็นเจ้านาย ซึ่งชวันกรเองก็รีบยกมือไหว้เช่นกัน ก่อนที่ทั้งสองแม่ลูกจะขอตัวไปจัดข้าวของให้เรียบร้อย คุณหนูเขาสวยจังเลยนะแม่ ตัวก็สูงมากด้วย เผลอๆสูงกว่าคิมอีกมั้ง ชวันกรเอ่ยกับผู้เป็นแม่ หลังจากเก็บข้าวของทั้งหมดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ใช่ คุณรันสวยมาก แล้วคุณท่านทั้งสองก็รักและห่วงมากๆด้วย เพราะคุณรันเป็นลูกสาวคนเดียว แกเองก็เถอะ มาอยู่ที่นี่ต้องสงบเสงี่ยมเจียมตัวให้มากๆ อย่าไปทำตัวตีเสมอเจ้านาย นงครานรีบเตือนลูกสาวไว้ก่อน เพราะเกรงว่าชวันกรจะพลาดพลั้ง ทำอะไรให้รณลินไม่พอใจ จนลูกสาวของเธออาจจะถูกสั่งย้ายให้ออกจากบ้านหลังนี้ไป รู้แล้วล่ะแม่ คุณรันเขาดูหยิ่งซะขนาดนั้น ขิมไม่กล้าเข้าใกล้หรอก เว้นแต่ว่าคุณรันจะเรียกใช้ ชวันกรกล่าวตามที่ตนคิด แต่กลับโดนผู้เป็นแม่ดุ เราเป็นคนใช้ อย่าได้อ่านนินทาเจ้านายเชียว เดี๋ยวก็ไม่มีที่ซุกหัวนอนหรอก ค่ะ ชวันกรรับคำเสียงยาว พลางคิดในใจว่า ถึงเธอจะเพิ่งย้ายเข้ามา แต่เธอน่าจะปรับตัวให้เข้ากับกฎระเบียบของที่นี่ได้ไม่ยากนัก เธอรู้ดีว่าภัทรวรางค์คือตระกูลที่สืบเชื้อสายผู้ดีเก่า มาเป็นเวลานานเกือบร้อยปี นับเป็นตระกูลเก่าแก่ที่ทรงอิทธิพล และผู้คนในจังหวัดนี้ต่างก็ให้ความเคารพนับถือ นอกจากนั้นยังเป็นเจ้าของกิจการโรงแรมที่ใหญ่ที่สุดของจังหวัดอีกด้วย แม้จะแตกต่างจากสังคมที่ชวันกรคุ้นเคย ทว่าคุณยายของเธอเคยทำงานรับใช้คนที่นี่มาก่อน เธอจึงพลอยได้รับการปลูกฝังเรื่องระเบียบวินัยมาตั้งแต่เด็ก จึงคิดว่าคงไม่น่าจะมีปัญหาอะไร หากต้องใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ ชวันกรได้เข้าเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกในโรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่ง ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากเรือนภัทรวรางค์มากนัก บางวันก่อนเธอจะออกจากบ้านเพื่อไปโรงเรียน จะได้เจอรัณลินที่กำลังเตรียมตัวออกไปทำงานอยู่บ่อยๆ ซึ่งทุกครั้งที่เจอกัน เธอจะทักทายด้วยการยกมือไหว้ ส่วนอีกคนก็จะรับไหว้และยิ้มบางๆให้เท่านั้น แต่นั่นก็ถือว่าดีสำหรับเธอมากแล้ว เพราะอย่างน้อยรัณลินก็ไม่ได้หาเรื่องกลั่นแกล้ง หรือรังแกลูกคนใช้อย่างเธอ ขณะที่ชวันกรพยายามปรับตัวให้ใช้ชีวิตที่เรือนภัทรวรางค์และทำหน้าที่ของตัวเองได้โดยไม่มีปัญหา หลายวันต่อมาหลังจากนั้น กลับมีเรื่องที่ทำให้เธอรู้สึกประหลาดใจ เมื่ออยู่ๆรัณลินก็ได้เรียกหาเธอทันทีที่เธอกลับมาจากโรงเรียน เพราะที่ผ่านมาอีกคนไม่เคยเรียกหาเธอเลย จนบางทีเธอก็อดนึกไม่ได้ว่ารัณลินอาจจะไม่ชอบขี้หน้าเธอเท่าไหร่นัก เมื่อมาพบคุณหนูของเรือนภัทรวรางค์ ชวันกรก็ทรุดตัวลงนั่งที่พื้นภายในศาลาไม้ซึ่งตั้งอยู่ในสวน จากนั้นก็เป็นฝ่ายเอ่ยถามก่อน โดยพยายามควบคุมตัวเองไม่ให้รู้สึกประหม่า คุณรันมีอะไรให้ขิมรับใช้หรือเปล่าคะ รันนลินปลายตามองคนเด็กกว่าเล็กน้อย ก่อนจะยกถ้วยชาร้อนขึ้นมาจิบ และกล่าวกับชวันกรด้วยน้ำเสียงราบเรียบ ที่เรียกมาฉันไม่มีอะไรให้เธอรับใช้หรอก แต่ฉันมีเรื่องอยากถามนิดหน่อยน่ะ ค่ะ คุณรันมีเรื่องอะไรเหรอคะ ชวันกรถามด้วยความแปลกใจ แล้วที่โรงเรียนเป็นยังไงบ้าง ย้ายมากลางคันแบบนี้เธอเรียนทันเพื่อนหรือเปล่า ทันค่ะ แต่ขิมไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษ ชวันกรตอบตามความเป็นจริง เรื่องที่เธออ่อนภาษาอังกฤษน่ะ ฉันรู้มาจากน้านงแล้วล่ะ ถึงเธอจะเรียนวิทย์คณิต แต่ภาษาอังกฤษก็สำคัญนะ ค่ะ ขิมจะพยายามอ่านหนังสือทบทวนให้มากๆนะคะ เมื่อได้ฟังคำพูดของเด็กสาว รันนลินก็อมยิ้มเล็กน้อย ก่อนจะหยิบถุงพลาสติกที่วางอยู่บนโต๊ะ และยื่นมันให้กับคนเด็กกว่า นี่ ฉันให้เธอแล้วกัน หนังสือเล่มนี้ดีมากเลยนะ มีทั้งหลักไวยากรณ์ มีทั้งบทสนทนา พร้อมซีดีให้ดูด้วย แล้วก็ยังมีแบบฝึกหัดท้ายบทให้ทำอีก รันนลินอธิบายยืดยาว ส่วนชวันกรได้แต่มองตามอีกฝ่ายด้วยความประหลาดใจ เธอนึกไม่ถึงเลยว่าคุณหนูที่ดูเย็นชา จะใจดีกับเธอถึงขนาดนี้ คุณรันให้ขิมจริงๆเหรอคะ ก็จริงนะสิ หรือเธอจะไม่เอา รันนลินกล่าว พลางขมวดคิ้ว ที่จริงหนังสือเล่มนี้เธอก็มีอยู่เล่มหนึ่ง แต่ด้วยความที่ว่าหนังสือของเธอมีร่องรอยการขีดเขียนและทำแบบฝึกหัดไปแล้ว จึงไม่เหมาะที่จะนำมาให้ชวันกรใช้ต่อ เธอจึงไปเดินเลือกซื้อที่ร้านหนังสือก่อนกลับบ้าน แค่หนังสือเล่มเดียวจะราคาสักเท่าไหร่กันเชียว เอาสิคะ ขอบคุณค่ะ ชวันกรกล่าวขอบคุณ พลางยกมือไหว้ ก่อนจะรับหนังสือจากมือของรันนลินไปกอดไว้ด้วยความดีใจ รันนลินมองเด็กสาวตรงหน้า พลางนึกขำในใจ เด็กสาวผมยาวสลวยสีดำขลับ ซึ่งตอนนี้ผมของเจ้าตัวถูกมัดรวบเป็นหางม้า เผยให้เห็นใบหน้าสดใสตามธรรมชาติ ไหนจะดวงตากลมโตที่เต็มไปด้วยความอยากรู้อยากเห็นนั่นอีก นี่คงแปลกใจมากเลยสินะ ที่เธอซื้อหนังสือมาให้ จริงๆเธอก็ไม่ได้รังเกียจ หรือคิดจะดูถูกที่อีกคนเป็นลูกสาวของแม่บ้านหรอกนะ เพราะแม่บ้านของที่นี่ทุกคนล้วนแต่เป็นคนเก่าคนแก่ ซึ่งเปรียบเสมือนญาติผู้ใหญ่ แต่ด้วยความที่เธอถูกเลี้ยงดูมาแบบผู้ดี เรื่องการวางตัวระหว่างนายกับบ่าวจึงเป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่ง แต่หากเธอบังเอิญเจอกับชวันกรในสถานที่อื่น ที่ไม่ใช่ภายในเรือนภัทรวรางแห่งนี้ อีกคนก็ไม่จำเป็นต้องนั่งพับเพียบกับพื้น หรือต้องไหว้เธอด้วยความนอบน้อมขนาดนี้หรอก ฉันหมดธุระจะคุยกับเธอแล้ว เธอไปได้แล้วล่ะ รันนลินกล่าวเสียงเรียบ ค่ะคุณรัน ขิมขอบคุณอีกครั้งนะคะ ชวันกรกล่าว พลางยกมือไหว้อีกครั้ง ก่อนจะขอตัวออกมาจากศาลาแห่งนั้น เพื่อไปผลัดเปลี่ยนเสื้อผ้า และช่วยงานผู้เป็นแม่เท่าที่จะทำได้ ระหว่างทางที่เดินไปยังเรือนคนใช้ เธอก็เอาแต่นึกถึงใบหน้าและคำพูดของรันนลิน ใบหน้าสวยคม และน้ำเสียงที่เอ่ยออกมา ช่างแสนไพเราะ แต่ในขณะเดียวกันก็เต็มไปด้วยความจริงจังและเด็ดขาด ซึ่งนั่นก็สร้างความประทับใจให้แก่เธอเป็นอย่างมาก วันเวลาผ่านไปไม่กี่เดือน หลังจากที่ชวันกรย้ายเข้ามาอยู่ที่นี่ เหตุการณ์ความสูญเสียอันใหญ่หลวงก็ได้เกิดขึ้นกับตระกูลภัทรวราง เมื่อธนาและจิตราได้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ ในขณะที่กำลังเดินทางจากโรงแรม ซึ่งเป็นที่ทำงาน กลับมายังเรือนภัทรวราง ซึ่งนั่นก็ได้สร้างความเศร้าโศกเสียใจให้แก่ทายาทเพียงคนเดียวของตระกูล อย่างรันนลินเป็นอย่างมาก เพราะเจ้าตัวเพิ่งจะจบการศึกษา ยังไม่ทันได้เข้าร่วมพิธีรับปริญญาบัตร และเพิ่งจะเริ่มทำงานที่โรงแรมได้ไม่นานนัก พ่อและแม่ก็มาด่วนจากไปเสียก่อน มิหนำซ้ำ เธอยังต้องรับช่วงต่อกิจการโรงแรม และยังต้องดูแลเรือนภัทรวรางแห่งนี้อีก ซึ่งนั่นถือว่าเป็นเรื่องที่หนักหนาสาหัสเกินไป สำหรับหญิงสาวอายุเพียง ยี่สิบสาม ปี คุณรันคะ คุณรัน ชวันกรเรียกหาคุณหนูของบ้าน หลังจากที่ขึ้นไปยังห้องนอนของเจ้าตัวแล้ว แต่ก็ไม่พบใครอยู่ในห้องเลย เธอจึงเดินตามหาบริเวณรอบๆบ้าน ก่อนจะพบรันนลิน นอนร้องไห้อยู่เพียงลำพังบนเตียง ภายในห้องนอนของธนาและจิตรา มาอยู่นี่เองเหรอคะ ขิมตามหาตั้งนาน ชวันกรกล่าวกับคนที่นอนร้องไห้ ซึ่งเมื่อรันนลินเห็นดังนั้น เธอก็รีบยันตัวลุกขึ้นมานั่งที่ขอบเตียง และใช้มืออันสั่นเทา ปาดน้ำตาที่เปื้อนแก้มทั้งสองข้างออก ก่อนจะเอ่ยถามคนเด็กกว่าด้วยน้ำเสียงปนสะอื้น มีอะไร ชวันกรทรุดตัวลงนั่งพับเพียบที่พื้นตามที่เคยปฏิบัติ เมื่อเห็นอีกคนเศร้าโศกขนาดนี้ เธอเองก็รู้สึกเสียใจเช่นกัน เพราะทั้งธนาและจิตราต่างก็เป็นผู้มีพระคุณกับเธอ ใกล้ได้เวลาสวดอภิธรรมแล้วค่ะ คืนนี้ก็เป็นคืนแรกซะด้วย เจ้าภาพควรจะรีบไปที่งานนะคะ ชวันกรเอ่ยกับรันนลิน เนื่องจากศพของสองสามีภรรยาตั้งอยู่ที่ศาลาภายในวัด ซึ่งระยะทางจากเรือนภัทรวรางไปยังวัดต้องใช้เวลาพอสมควร อืม ฉันรู้แล้วล่ะ เธอออกไปได้แล้ว รันนลินกล่าวเสียงสั่น เธอพยายามสะกดกลั้นความเสียใจไว้ เพราะเธอถูกอบรมสั่งสอนมาตลอด ว่าไม่ควรแสดงอารมณ์และความรู้สึกให้คนอื่นเห็นง่ายๆ แต่ในครั้งนี้ เธอยอมรับว่าเธอทำมันได้ยากเย็นเหลือเกิน ส่วนชวันกรเมื่อเห็นว่าอีกคนยังอยู่ในอาการโศกเศร้า เธอก็รู้สึกเป็นห่วง จึงไม่ได้ก้าวออกไปจากห้องตามคำสั่งแต่อย่างใด คุณรันอยากให้ขิมอยู่เป็นเพื่อนไหมคะ ชวันกรตัดสินใจถามออกไป ทั้งๆที่รู้อยู่เต็มอกว่าเธอกำลังพูดในสิ่งที่ไม่สมควรพูดกับผู้เป็นเจ้านาย รันนลินปลายตามองคนที่นั่งอยู่ที่พื้น ที่จริงเธอก็รู้สึกดีที่อีกคนดูจะเป็นห่วงเป็นใยเธอในวันที่เธออ่อนแออย่างที่สุด แต่ติดที่ว่าชวันกรไม่ได้อยู่ในฐานะที่จะสามารถเป็นเพื่อนของเธอได้ ฉันก็เคยบอกไปแล้วนี่ว่าจะไม่เป็นเพื่อนกับคนที่เด็กกว่าตั้งห้าปี เอาอย่างนี้แล้วกัน ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ฉันจะให้เธอเป็นคนใช้ส่วนตัวของฉันแล้วกัน ถ้าเกิดฉันมีงานอะไรให้เธอช่วย ฉันจะเรียกเธอเอง รันนลินเอ่ยเสียงเรียบ และนั่นก็ได้สร้างความดีใจให้แก่ชวันกรมากทีเดียว เพราะอย่างน้อยอีกคนก็ไว้ใจให้เธอเป็นคนใช้ส่วนตัว เธอจะได้มีโอกาสตอบแทนบุญคุณของคนในตระกูลนี้บ้าง ได้ค่ะ ไม่ว่าคุณรันจะให้ขิมทำอะไร ขิมยินดีทำทุกอย่างเลยค่ะ ชวันกรเอ่ยด้วยรอยยิ้ม ซึ่งเธอหวังว่ารอยยิ้มของตนจะช่วยให้คุณหนู ซึ่งบัดนี้ได้กลายเป็นเจ้านายของเธอ คลายจากความทุกข์และเศร้าโศกลงได้บ้าง อืม งั้นเธอไปบอกคนขับรถให้เตรียมตัวได้เลยนะ ฉันขอเวลาอาบน้ำแต่งตัวแป๊บหนึ่ง รันนลินกล่าว พลางลุกขึ้นจากเตียงของผู้เป็นพ่อและแม่ ก่อนจะกลับไปยังห้องนอนของตนเอง ชวันกรมองตามหลังผู้เป็นเจ้านาย ก่อนจะถอนหายใจออกมาเบาๆ พลางคิดในใจว่า เมื่อธนาและจิตราจากไปแบบนี้ รันนลินก็ไม่เหลือใครเลย เพราะฉะนั้นในฐานะคนรับใช้ เธอจึงตั้งใจที่จะดูแลเจ้านายของเธอให้ดีที่สุด เท่าที่จะทำได้